สบายดีพี่น้อง มื้อนี้ก็มาไฮ่มานา บ่าวเบอร์เกอร์จักขวัดอีหยัง บ่าวเบอร์เกอร์ก็มาอยู่นาแต่เฮิงแล้วบ่เมือเลย พามิวกี้มานา สิเมือหาเก็บผักเก็บหยัง หาเอาหมากกะทันไปเบิ่งหมากกะทันคือสิสุกหลายแล้วปานนี้ โอ้ แล่นไปนำแม่ใหญ่เลย หมากบวบแฮง ชวนแม่ไป แม่ไปเบิ่งหมากบวบ แม่ใหญ่เพิ่นนั่งอยู่ มุดเด้อนาง มุดเด้อ ก็จะคนเบิดเหรอติแม่ไม้อันนี้ แกงนี่หายังบ่เบิดอยู่ อันก็จะรอรถไปส่งไม้ยังบ่มาตินี่ เออ รถอันสองคันนี่บ่ได้ขน รถขนน่ะจักคัน โตเขาขนไป รถสองคันเขาไปส่งไม้อยู่พู้นเซโปนไกลๆ ยังบ่ทันมาพี่น้อง เอาไปเมื่อคืนนี่ เขามาแบบ เอาไปเมื่อวานนี่ มื้อนี้กลับมาแล้วก็ขนไปใหม่หั้นนะ มันบ่อนไปส่งนะมันไกล เขาต้องรอ ส่วนรถสองคันนี่เขาจอดซื่อ เขาบ่ได้ขน กำลังเป็นดอกพี่น้องเอ้ย ดอกหมู เฮ้อ หมากนาวบ่ หมากม่วงปลูกในอันนี้ค่ะ มันคือเป็นดอกไวแท้ซะ หมากม่วงต่อพัดยังบ่ดอกจักกกเนาะ แม่ว่าหมากม่วงเอาในมันปลูกอันนี้ จักหมากม่วงหยัง เพราะว่าเป็นดอกปีนี้นี่ ปีแต่เก่ามันบ่ได้ดอกเลยเนาะ บ่ได้เคยเป็นหมาก แม่เพิ่นว่า ม่วงเอาใน พ่อเพิ่นเอาในมันมาปลูก เป็นไวแท้ เอาในปลูกได้น้อยหนึ่ง ดอกกกเดียวนี่บ่ ม่วงต่อมันยังบ่ดอกจักกก ยังบ่ทันฮอดยามมันดอกบ่ หรือมันบ่ดอกปีนี้เหรอ มันบ่ทันได้ดอกเนาะ ม่วงต่อ หมากม่วงกกเดียวนั่นแหละ ดอกเสยเป็นไหน ป้าป้าป้า กี้ป้า หมากนาวบ่ได้อึดอยู่นา บ่ถึงกับดก แต่ก็มีสามกกก็ส่ำสิกินพี่น้อง อยู่เฮือนหมากนาวอันแป้นเปลือกบางๆ น้ำหลายๆ น่ะ มันห่วงเลย ผู้เจ้ากินนำก็บ่ทัน แล้วก็สุกหล่นไปเรื่อยๆ แล้วก็เบิดเลย อยู่นานี่มันเป็นหมากนาวใหญ่เปลือกหนา หมากนาวนี่เนื้อหลายแต่น้ำบ่ค่อยหลาย บ่คักส่ำหมากนาวอยู่เฮือนพี่น้อง เอ้ย ห้ามบ่อยู่ดอกเด้อ เขาว่าไปส่อนกุ้ง ห้ามบ่อยู่ดอก สิพากันไปส่อนกุ้ง เก็บผักหอมป้อมก่อนพี่น้องเอ้ย ผักหอมป้อมงามงาม พ่อเพิ่นปลูกไว้ตั้งแต่เกี่ยวข้าวแล้ว ย้อนเอาก่อน ลกเอาก่อน มันถี่ เอาหอมป้อมแล้วก็สิขุดเอาหัวโคงหัวข่า ผักกาดก็มีน้อยหนึ่ง เดี๋ยวสิเอาไปพร้อม แต่ผักกาดบ่งาม พอแหละพี่น้องเอ้ย เอาอย่างละน้อย เดี๋ยวสิมาหาเลื่อยเอาผักกาด แล้วก็สิหลีเอาใบผักบั่ว เพราะผักกาดมันบ่งามเนาะ ผักกาดมันเฒ่าน้อยบ่ แยงๆ อยู่ผักกาด ผักกาดหึ่นเด้พี่น้อง หลกเอา เดี๋ยวสิเลื่อยเอาใบผักบั่วพร้อม แล้วก็สิไปหาเอาหมากกะทันเนาะ มาส่อนกุ้ง ส่อนกุ้งแล้วพี่น้องเอ้ย พอดีแหละ ไปอันผักบั่วกับผักหอมป้อมเอาไปใส่ก้อยกุ้ง ผักอันนี้ก็กินกับก้อยกุ้งนี่ สิไปเอาไปเบิ่งหมากกะทันส้ม ปานนี้คือสิสุกแล้วแหละ มาสุดก่อนมันยังบ่สุก มาสุดนี่คือสิสุกแล้วแหละ โอ้ย กกมันจะเป็นอันนี้ เดี๋ยวสิไปเด็ดฮากมันออกนอก บ่งามอีหลีผักกาด บ่ได้มานาแต่เหิงเลย เธอบ่ได้แล้วสิมาอีก พอแล้วพี่น้องเอ้ย มันบ่งาม เอาไว้ โอ้ แดด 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 แดดแหมแท้ พอ พอ อย่างละนิดละหน่อย พอได้ใส่หั่นใส่นี่พอ เด้พี่น้อง หอมป้อม งามงาม มิวกี้กับพ่อก็ไปเอาหมากกะทันก่อน นี่งามงามอยู่ ผักกาดบ่งาม แข็งแรงอยู่ ผักบั่ว ผักเทียมแต่เฮิงแล้วก็ได้ส่ำ บ่งามผักเทียมก็ได้ หมากกะทันหวานกะ มันบ่เถิงกับหวานแฮงดอก แต่กะพอดีกินแซ่บนะพี่น้อง ป้าเหลืองอยู่ หมากกะทันส้มตัวกกตัวนั้น เดี๋ยวสิไปเอา พอเป็นหมากกะทันหวาน ต้อยนี่เฮ้ยสิเก็บนี่ เอาหมากเหลืองแฮงมันจังหวาน นี่แต่กระบงเห็ดนี่ เก็บลูกเก็บ เก็บใส่ถุงนี่ แม่เอาถุงให้ เออ เก็บเอา เออ ไปเลือกกินอยู่เฮือนนี่ เออ ต่อยลงมา เดี๋ยวค่อยเก็บ นี่นางนี่ นอกกระบงอีกชนิดหนึ่งกัดเปลือก ข้างในก็มีอีกตัวหนึ่ง ส่วนมากหาหมากที่ดีแบบบ่มีหนอนเจาะทางในมันนี่ หนอนหมากกะทันหั้นนะพี่น้อง มันยังไก่
มันเป็นไงอะเนี่ย
บักสีหมอกหยุด เก็บลูกเก็บ เก็บใส่ถุงนี่ เบิ่งในพี่น้องกองนี่ สุกข่อยมาสุดก่อนบ่ทันได้สุกนี่แซ่บเลยนี่ แซ่บอยู่นะ เอ้ย อีหล่าแม่เด้อ ไปซ่อนกุ้งให้ใส่หมวกก็บ่ใส่ แพนเพิ่นบ่อยากใส่หมวก เอาหมวกไปหยิกลงขี้ตม แม่ให้ใส่หมวกบ่อยากใส่ แล้วก็เอาหมวกไปหยิกลงขี้ตม
ไปนะ ไปเก็บหมากกระบงนะ
ป้ากองอยู่ มา สิหาเก็บเอาก่อน เริ่มบางเลยเด้น้องเอ้ย พุ้นทางเทิงมันพุ้น บ้งเห็ดมัน กัดเปลือกทางนอกบ้งอีกแบบหนึ่งได้ ทางในมันกินใน ทางในมันหาหนอนหนอนหมากกะทันอีกแบบหนึ่ง ผู้มิวกี้ก็ไปกกหมากทันส้ม หมากทันส้มก็เหลืองเลย มาสุดก่อนมันยังดิบอยู่หมากทันส้ม ไก่น้อยก็มีแต่กาพี่น้องเอ้ย กาหลายอีหลี อากอาก บินไปบินมาอยู่ หิ้วไก่น้อยตัวเล่นตัวเล่นขึ้นไปกิน แม่เพิ่นว่า มาแซวเอาเซินเอาไก่น้อย ไข่ก็มื้อใดแม่เพิ่นเข้าบ้าน บ่มีคนอยู่นาเลย ไข่อันโตอยู่ตูบใกล้ๆเถียงค่ะ ออกมาแต่บ้านมื้อนั้นไปเบิ่งโลด จนบ่เหลือจักหน่วย กาเอาไปกินเบิด แม่ไก่ก็สู้บ่ไหวแล้วก็ปบลงแต่ฮัง มันเอาไข่ไก่ไปกินเบิด โตไก่น้อยก็หิ้วขึ้น บินไปบินมาฮ้องอากๆอยู่ โตอีกานะ เออ มาพี่น้อง ผู้กองอยู่ ไปหาเก็บก่อนบัดนี้
อย่าไปเอาหมากกะทันตรงอีกนะ
กะทัน กะหมากกะทันแซ่บ แล้วกะกะบ้งกะหลาย หมากอันนี้มันนี่หวานแท้ได๋ หมากสุกนี่
พอแล้ว พอแล้วแม่ พอแล้ว
พอแล้ว หมากแน่นๆ ให้มันดี หมากบวม เก็บเอาเบิดแล้วบ่ทางนั้นน่ะ พอแล้วบ่ลูก เบิดแล้ว บ่งามพี่น้อง เอาเมือก็สิหาเลือกเอาหน่วยงามมัน หน่วยตัวใดเฮากัดกินมันบ่งาม เฮาก็ถิ่ม ล้างน้ำสะอาดก่อนเนาะ นี่แหละ เลือกเอาตัวดีเคิ่งหนึ่ง ตัวเสียเคิ่งหนึ่ง เดี๋ยวไปเอาหมากทันส้มต่อ นี่จะเป็นหมากทันส้มพี่น้อง มาสุดก่อน บ่ทันสุก อันนี้สุกเหลืองอยู่ เอาไปก่อน เก็บให้แม่เนี่ยแม่ลูก หน่วยหล่นมันหากองอยู่ค่ะ อันนี้นะมันเป็นปีแรกนี่สิบ่ค่อยมีหนอน หมากกะทันนี่จักมันเป็นหยัง ขึ้นโลด ขึ้นโลด ปีตะบิดนะมันจะงามเนาะ ปีต่อไปแล้วก็บ่งาม คือหมากกะทันโตข่อยเอากี้นี่คือกัน โอ้ เสียงกาอากอากอยู่ มันเหลืองหมดแล้ว ซูนน้อยหนึ่งก็หล่น ทันส้มเป็นปีแรกนี่ หมากกะทันหวานกกนั่นน่ะ พ่อเพิ่นเอามาปลูก ปีแรกๆ แฮงหน่วยใหญ่ๆ หนอนก็บ่ได้เจาะ แล้วก็หวานแฮงอีก ปีต่อไปก็ขี้ร้าย แล้วก็เริ่มส้ม แล้วก็เริ่มหน่วยน้อยลง ฮะ ซูนน้อยหนึ่งก็หล่น สะพอจังหล่นกองอยู่ ส้มแฮงแท้เด้พี่น้องนี่นะ งัวมันก็มาเก็บกินได้ หมากสมอ หมากกะทัน งัวมันกินนะทุกคน มันจนบาง มันหล่นจนบาง จักแล้ว จักมันไปไสแหละ ถามมิวกี้ก็ได้ เออ น้ำก็ ไว้ มันแดดไว้ เออ แม่เอาหมากกะทันก่อนนี่ได้ แม่ย่างนำก้น หมากกะทันแล้วก็เมือแล้ว แดดแหมแม่งๆ มาส่อนกุ้ง ผู้มาแต่กรุงเทพฯ อยากกินกุ้ง ก้อยกุ้ง มาส่อนกุ้งแล้วก็เอาผักเอาหมากกะทัน แล้วก็เมือละพี่น้องเอ้ย มันก็ได้น้อย เอ้ย ใส่บักดอกแดกเด้ เห็นผู้เจ้ามา บ่ได้เห็นข่อยมานาหลายมื้อ มาแล้วก็เบิดสามโตหุ้มญาติกันมา กอดแขนไว้ ยืนกอดแขนดีใจ กระโดด กระโดด ญาติกันกระโดด สามโตพุ้นนะ เมื่อกี้นี่สั่นคู่ โอ้ย น้องเบิ่ง ข่อยสิลองสั่นอีก ไป เก็บเบิดนี่ก็พอบัดนี้ เห็นบ่พี่น้อง ข่อยสั่นคู่โคบๆ เพราะว่ามันกกมันนี่เด้ กกมันหากะใหญ่ ก็เป็นหมาก มันก็เลยยังเทิง เทิงไปจักหน่อยก็สูงขึ้นนั่น เออ น้ำมันปักมือ พอ คนสั่นลงมาคู่โคบๆ ยามนี่ก็กินหมากกะทัน จักหน่อยก็กินหมากม่วงแล้วพี่น้องเอ้ย บ้านเฮา หาเลือกเอาหมากมันดีมันงาม หมากตัวใดบ่งามก็ปะ งัวเดี๋ยวมันมา มันก็มาหาเก็บกินแล้ว มันเก็บกินแล้วไปรอบหนึ่ง ตอนนั้นมันก็มาอีกแล้ว แล้วเพิ่นหล่นกองอยู่ หาเลือกเอาหมากงามๆ มัน มีกกแซ่บกกบ่แซ่บเด้พี่น้อง หมากกะทันก็ได้ กกแบบเนื้อหลาย ฮังไก่แถวนี้เลย อีกาเฮ็ดเสร็จ โอ้ เป็ด เป็ดบ่หลาย ปีนี้มีเท่านี้แหละพี่น้องเอ้ย มีบ่กี่โตเท่านี้แหละ เมื่อกี้ ป้อนมือเขานั่นเด้อ มันปั่นมือเด้อ โอเคพี่น้องเอ้ย เมือก่อน ฮ้อนแดด พักผ่อนคลิปหน้า ขอบคุณทุกคน เบิ่งเลย เครื่องหยิบผ้าเก่า จักรหยิบผ้าเก่า เมื่อกี้มาเหยียบลิ้น มีแต่อันนี้ห่างมันดอก บ่ได้มีเครื่องหยิบหรอก ไปแล้วพี่น้องเอ้ย พ้อกันคลิปหน้า ขอบคุณทุกคน สบายดีเด้อพี่น้องเอ้ย